ครับผม
ครับ
พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม อ่าเย็นวันนี้เรามาเล่นน้ำกัน นะครับผมมามาเล่นน้ำมาอาบน้ำกันนะครับผม อ่ามาดูใบเตยนะครับผม
เบน
อ่าว่า
เ
จะเป็นอย่างไรนะครับผม เมื่อน้องมาอาบน้ำนะครับผมผิดเวลานะครับผม
บน
อ่ามาอาบน้ำผิดเวลาตอนนี้ช่วงเย็นนะครับผมประมาณ ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับผมเกือบเกือบหกโมงนะครับผม อ่าปกตินางจะมาสี่โมงเย็นเนาะนะครับผมมาอาบน้ำนะครับผม อ่าวันนี้ดึกเลยนะครับผมอ่าวันนี้มาดึกมาค่ำนะครับผม ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับผม อ่ากับควานน้องฟิล์มนะครับผม มาดูปฏิกิริยาน้องใบเตยจะเป็นอย่างไรนะครับผมดูไม่ยอมลงแล้วตอนนี้ เอาไม่ยอมลงมาแล้วทีนี้ เออไม่ใช่เวลาของเขานะครับผมอ่าผิดเวลามามา มาเร็ว มาแล้วมามา มา มา มาลงทางนี้นี่ลงทางไหนนี่ โอ้ไม่ยอมมานะครับผมดู หมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม อ่าผิดเวลาไม่ใช่เวลาของเขานะครับผมไปเถอะ <laughs> มาเร็ว อ่าพามามาเล่นน้ำนะครับผมมาอาบน้ำ เพราะว่าช้างสาวเนาะนะครับผม อ่าช้างสาวช้างท้องด้วยนะครับผมเป็นสาวเป็นแส้ต้องอาบน้ำนะครับผม <laughs> อาบน้ำแต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับผม อ่าอากาศก็ประมาณสักประมาณ ยี่สิบสี่นะครับผมยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาตอนนี้ มาดูนะครับผมใบเตยจะเป็นอย่างไรนะครับผมปฏิกิริยาน้องใบเตยนะครับผม อ่าเมื่อน้องมาอาบน้ำผิดเวลา อ่าตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะสโลลี่มากเลยใบเตย <laughs> อ่า โอ้โหนะครับผมทวงเวลาแล้วเตย เตยทวงเวลาเหมือนไม่อยากลงนะครับผมเออเหมือนไม่อยากลงเหมือนไม่อยากมานะครับผม เออ เหมือนไม่อยากจะอาบน้ำนะครับผม จะจะขี้เกียจอาบน้ำไม่ได้นะเตยเป็นสาวเป็นเซ่ลูก <laughs> สิขี้ข้านอาบน้ำไม่ได้เด้อเป็นสาวเป็นเซ่นี่
ดำอาบน้ำมาเตยเตยต้องอาบได้
อืม มาเร็ว
ดำอาบน้ำแล้ว
ไหนดำอาบน้ำเหรอใช่เหรอ
ลงน้ำ เห็น
เตยเร็วเตยนั่น นั่นจะดำลงไปแล้วนะครับผม อืม ไปลูกไป โอ้ยดูลีลามาก <laughs>
เนี่ย
ทำใจนานแท้เตยดูดูลีลามากนะครับผม <laughs>
ดำอาบน้ำเตยต้องอาบได้เร็วๆไป เนี่ย
เนี่ยหันหลังไปไหนถอยไปไหนลูกลงน้ำเร็ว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  อาบน้ำเร็ว
เบน
<laughs> ให้ดูถอยหลัง ถอย ถอยหลังใส่ให้น้ำแล้วนะครับผมหันหลังให้น้ำแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นช้างกลัวน้ำเสร็จแล้วใบเตย กลัวน้ำหรือกลัวหนาวเตย เตยกลัวน้ำหรือกลัวหนาวลูก กลัวน้ำหรือกลัวหนาวอีละ จะยอมลงหรือเปล่านะครับผม จะยอมยอมลงหรือเปล่าใบเตย <laughs> น้องควานก็พยายามประคองนะครับผม ประคองนะครับผมกระดิกใหญ่เลยให้ลงดูเอียงข้างลงนะครับ <laughs> มีเอียงข้างลงด้วยนะครับผมอ้าวถอยหลังเอียงข้างลงเอา จะลงไหมนี่เตยเร็วเร็ว เร็วเป็นสาวเป็นแซ่ต้องอาบน้ำเร็ว จะลงได้หรือเปล่านะครับผมควานน้องฟิล์ม จะพาใบเตยลงได้หรือเปล่าตอนนี้หมุนซ้ายหมุนขวาเลย ใบเตยก็ไม่ยอมที่จะลงนะครับผม อ่าไม่ยอม ที่จะลงนะครับผมไม่อยากที่จะลง อ่าเป็นยังไงล่ะทีนี้เตยเอา เตยเร็ว เป็นยังไงเลย <laughs> เอานอนแล้วทีนี้ เอานอนแล้ว <laughs> เอาพานอนกลิ้งซ้ายแล้วทีนี้เอาพาน้องควานนอนกลิ้งซ้ายแล้วทีนี้เตยกำลังท้องกำลังไส้ด้วยลูก ลุกเลยลุกเลยลุกเลย ลุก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  เป็นสาวท้องแก่แล้วจะมานอนเกยตื้นไม่ได้นะลูก <laughs> ขัดไม่อยากลงน้ำนะครับผมดู ไม่ยอมลงน้ำนะครับผมพาน้องควาน พาน้องควานนอนกิ้ง <laughs> พาน้องควานนอนกิ้งนะครับผม เพราะว่าเรามาผิดเวลานะครับผมเรามาค่ำเกินไปนะครับผม เรามาค่ำเกินไปใบเตยไม่ยอมลงนะครับผม ทำยังไงทีนี้ หาควานน้องฟิล์มทำยังไงทีนี้ จะพาใบเตยอาบน้ำได้หรือเปล่านะครับผม จะพาใบเตยอาบน้ำได้หรือเปล่า มาถึงริมน้ำแล้วขึ้นคืนนะครับผมกลับคืนแล้วใบเตย ลองดูอีกรอบนะครับผม เตยเร็ว เตยลงน้ำแล้วลูกอาบน้ำหน่อยเร็ว มาถึงน้ำแล้วเร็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 ว เร็วเร็วมาถึงน้ำแล้วเร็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 ว เร็ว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 โอ้ยดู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 โวยวายโวยวาย ดูโวยวายใหญ่เลยเตย เร็ว โอ้ดูโวยวายใหญ่เลย ดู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  นอน โอ้ยพาน้องควานนอนกิ้งแล้วเตย ไม่เอาลุกเลย ลุกเลย ไม่เอาลุกเลย เอ้ยไม่เอาลุกเลย ไปแล้วอาบน้ำแล้ว <laughs> ไม่ยอมลงไม่ยอมลงนะครับผมดูไม่ยอมลงนะครับผมแม่แม่ โอ้ยเตยกลัวน้ำนะครับผม อ่าเป็นช้างกลัวน้ำแล้วตอนนี้นะครับผมแม่แม่ อ่าเป็นช้างกลัวน้ำแล้วตอนนี้เอาเคยเห็นโมนะครับผมพี่น้องสร้างย่านน้ำนะครับผม <laughs> อ่า ไม่เสี่ยงกับน้ำแล้วเตย เตยบอกว่าหนาวหลาย หนาวหลายไม่เสี่ยงกับน้ำแล้วนะครับผม <laughs> เอา ลงได้หรือเปล่าเอา เอายอมลงแล้วนะครับผมตอนนี้เอายอมลงแล้วตอนนี้ <laughs> เอาทำใจได้แล้วเอายอมลงแล้วตอนนี้เอา เอาทำใจได้แล้วยอมลงแล้วตอนนี้เอา อ่าเตยบอกว่าควานลงควานลงเตยก็ลงเอา เอาควานเตยควานลงเตยก็ลง นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วนะครับผมไปนู่นแล้วเตย <laughs> นู่น ไปนู่นแล้วเตยโวยวายใหญ่เลยนะครับผม อ่ากว่าจะลงได้นะครับผม <laughs> เทน้องควานลงนะครับผมกว่าจะลงได้ดูดูดู ดูไปไหนแล้วเตยไปไหนแล้วลงลงแล้วเอื้อมลง เอื้อมลงให้สะอาดก่อนเอื้อมลง เอื้อมลงแล้วเอื้อมลง โอ้ยโวยวาย คนขี้เกียจอาบน้ำหนาวสงสัยหนาวดูโวยวายใหญ่เลย เฮ้ยดูดู โวยวายใหญ่เลยใบเตยเอาเอาเอื้อมแล้วเอื้อมเอื้อมแล้วเอื้อมเอื้อม เอื้อม โอ้ยโวยวายใหญ่เลยดู ไม่ไม่ยอมมุดท่วมตัวด้วยนะครับผม ถอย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  ถอยไปแล้วนั่น ถอย ถอยอย่าเพิ่งไปนะอาบน้ำก่อนเตยอาบน้ำก่อนเออ ยังไม่ท่วมหลังเลยนะโอ้ยโวยวาย โอ้ยโวยวายนะครับผมดูดูดู ไม่อยากอาบน้ำนะครับผมกลัวหนาวเออเดี๋ยวเอาให้มิดเลยเออนั่น จะได้สะอาดสะอาดก่อนกลับบ้านลูกเออ เออเป็นสาวเป็นเสต้องอาบน้ำดิ ต้องสะอาดนะครับผมต้องสะอาดช้างท้องเราต้อง ต้องให้น้องเล่นน้ำให้สะอาดนะครับผมอาบน้ำให้สะอาด แต่บังเอิญนะครับผมว่าทำใจตั้งนานกว่าจะลงไปอาบน้ำ <laughs> ทำใจตั้งนานกว่าจะลงมาอาบน้ำนะครับผมนั่นได้อะไรกิน โอ้กินดินโป่งกินดินโป่ง ดินโป่งดินเหนียวนะครับผม อ่าดินโป่งดินเหนียวเอาเอา <laughs> ขัดใจ ขัดใจใบเตยนะครับผม <laughs> ดูปฏิกิริยานะครับผมเมื่อโดนขัดใจเมื่อไม่ยอมนะครับผมไม่อยากลงน้ำ อ่าไม่ยอมด้วย <laughs> โอ้ยโวยวายใหญ่เลยเตยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเลยนะลง
เออเออดูดูเออเออดู <laughs> เออ เขาก็มีหัวใจคือกันเด้อล่ะเตยว่าอย่างนี้นะครับผม <laughs> ไม่อยากจะเสี่ยงกับน้ำนะครับผมเตยว่างั้นอ่ะเสร็จแล้วนะครับผม อ่าพอแล้วหายหนาวแล้วโอ้ยดูดู <laughs>
สูง
เตยบอกว่าเดินกลับเลยไม่ให้ขึ้นแล้วดู <laughs> เตยบอกว่าเดินกลับเลยไม่ให้ขึ้นแล้วดูดู
สูง สูง สูงดิดิ
<laughs> วางขาลงเลยเตย <laughs> ดูงอนเขางอนนะครับผม <laughs> งอนดูดูหางชี้เลยนะครับ <laughs> โวยวายโวยวายเตยไม่อยากอาบน้ำนะครับผมเหมือน อ่าเหมือนอะไรเหมือนเด็กน้อยนะครับผม อ่าเหมือนเด็กน้อยไม่อยากอาบน้ำแล้วนะครับผม <laughs> โดนไม่ โดนบังคับให้อาบน้ำก็งอนนะครับผม <laughs> ก็งอนก็โวยวายเนาะนะครับผมโวยวายเหมือนเด็กเละนะครับผมแม่แม่เหมือนเด็กเละนะครับผม นั่นไปแล้วหางชี้เลยนะครับผม <laughs> หายหนาวยังเตย เตยหายหนาวยังลูก หายหนาวยัง ฮะละ หายหนาวแล้วบอ อ่า ปฏิกิริยาน้องใบเตยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ไม่ อ่าปกติก็จะลงไวกว่านี้เนาะนะครับผม ช่วงประมาณสี่โมงนะครับผมไม่ค่อยหนาว <laughs> อันนี้ก็มาค่ำเลยนะครับผมหกโมงกว่า อ่าห้าโมงกว่าเกือบหกโมงนะครับผมนิดๆนะครับผม อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม อ่าก็พาน้องใบเตยมาเล่นน้ำนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผม สวัสดีครับ